มันงงอ่ะ คือแบบอยู่ดีๆห้าปีที่แล้วมันลงไปสามล้าน อยู่ดีมันเด้งขึ้นมาเจ็ดล้าน ใครซื้อสามล้านนี่คือต้องใช้คำว่าโคตรกำไร เฮ้ย คันนี้คือยังไงอ่ะ คุณมีมอไซค์ด้วย
ประมาณ สี่ห้า ปีก่อนเนี่ยมันประมาณสักล้านไม่เกินล้านห้าอยู่นานมาก แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีต่ำกว่าสองล้าน
ซื้อสี่แสนตอนนี้สองล้าน
สองล้านเหรอไม่ขายมีมีมีคนมาให้อยู่
สามล้านอ่ะ
สามล้านเหรอ เออ
คิดคิดเอาห้าล้านห้าล้านห้าล้าน
คิดคิด เอาขายเลยครับทำสัญญาครับ
เฮ้ยบางคันคือการันตีซื้อคืนด้วย
แต่ไม่ใช่ไปชนเละมานะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูมันมี pattern ในการดูหลายแบบ
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แดนเนรมิตนะฮะวันนี้นะครับผมจะพามาเจอเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเขาจะมีดีกรีที่เป็นแชมป์นักแข่งรถระดับประเทศแต่วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องรถแข่งแต่จะมาพูดถึงเรื่องรถนะฮะที่ยิ่งเก็บยิ่งมีมูลค่าเพิ่ม อ่ะแล้วตอนนี้นะฮะก็อยู่กับสุดหล่อเพื่อนผมเนี่ยนะฮะต้นมานัตจริงๆเนี่ยเขาต้องบอกว่าเขาจะโด่งดังในวงการมอเตอร์สปอร์ตมากๆทุกวันนี้เขายังเป็นแชมป์อยู่นะนี่แชมป์ประเทศไทยนะฮะแต่วันนี้ที่พามาไม่ได้พามาสนามแข่งรถพามาดูอีกมุมหนึ่งมันมีรถบางรุ่นบางประเภทที่เก็บไว้มันมีแต่ราคาขึ้น
สวัสดีครับ ดัง ใช่ ส่วนใหญ่เราเห็นแต่ราคาที่มันแบบซื้อปุ๊บหายไปล้านหนึ่งเลย
อ่าใช่ รถเนี่ยปกติเนี่ยถอยออกมายังไงก็หายเป็นแสนบางคันหายเป็นล้านแค่เอาล้อพ้นจากโชว์รูมออกมาเงินหายไปแล้วนะล้านหนึ่ง
ใช่ถูกต้อง
<laughs> มีหลายคันที่บอกเลยว่ามันเป็นความฝันของใครหลายๆคนนะในวัยเด็ก
เก็บด้วยขายด้วย
เอออ่ะแล้ววันนี้นะไหนๆมาถึง วี เอ็ม Auto แล้วนะอาณาจักรของคุณเนี่ยนะเอาเป็นว่าคันไหนแพงที่สุดไปเลยคันไหนแพงสุดเบนซ์เต็มหมดแล้วมี บี เอ็ม อ่ะมี Porsche หน่อยนึง
เอาที่นี่ก่อนที่แพงส่วนก็จะเป็นคันนี้
ครับ อ้าวโอ้โหสีแดงแรงฤทธิ์เฮ้ยเออมาลำพองฮะมาลำพอง
ปัจจุบันก็ประมาณเจ็ดล้านแปดล้าน
เจ็ดล้านแปดล้าน
ใช่
หูราคาก็ยังแรงอยู่นะ
แต่ช่วงที่ต่ำสุดของเขา
เออ
ผมให้ทายเท่าไหร่เมื่อน่าจะประมาณห้าปีก่อนปะต้องไปเลยให้ทายเล่นๆสามล้านมี
เท่าไหร่ ห้าล้าน สามล้าน
สามล้านมันออกใหม่ก็สิบกว่าแล้วมันก็ลงไปทีนี้มันก็กลับขึ้นมาแล้ว
เออ มันงงอ่ะคือแบบอยู่ดีๆห้าปีที่แล้วมันลงไปสามล้านอยู่ดีมันเด้งขึ้นมาเจ็ดล้านมันใครซื้อสามล้านนี่คือต้องใช้คำว่าโคตรกำไร
ใช่กำไร
รถประมาณตีไปประมาณสามสิบปีคันนี้พิเศษยังไงครับ
ก็จริงๆก็คือเฟอร์รี่แหละใช้งานจริงอาจจะลำบากนิดนึงแต่สวยไหมเมื่อก่อนเราชอบมากเลยที่ว่าเป็นโมเดลรถอ่ะ
โอ้โหคันนี้ คันนี้คือโมเดลรถตอนเด็กๆนะยุคเราเนี่ยร้องขอพ่อแม่ซื้อไอ้โมเดลคันเล็กๆและถ้าจำไม่ผิดมันจะเหมือนมีเกมคอมพิวเตอร์หรือเกมอะไรสักอันหนึ่งอะที่เป็นรุ่นเนี้ยไฟ pop-up เนี่ยผมจำได้เลยเนี่ยไอ้ไฟ pop-up เนี่ย
ใช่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  เสน่ห์ของเขาคือเนี่ยแหละไฟหน้า
เออนี่คือ Ferrari เอฟ สามสี่แปด
จริงๆ condition มันหลายอย่างนะ มันขึ้นอยู่กับราคาที่หนึ่งทั่วโลกเล่นสอง supply demand แหละ โดยส่วนใหญ่อยู่แล้ว ความต้องการเยอะขึ้น รถมันหายเยอะขึ้น
อ่า
จังหวะที่อยากได้
อืม ตอนเด็กๆอ่ะให้ตายอ่ะก็ไม่มีปัญญาซื้อหรอกเฟอร์รารี่คันหนึ่งโอ้โหสมัยนู้นสิบกว่าล้านด้วยและอยู่ดีๆมีอยู่วันหนึ่งปุ๊บตังก็มีแล้วและเหลือคันละสามล้านเป็นผมผมก็ซื้อนะนี่นี่ถ้าตอนนี้บอกว่าคันนี้สามล้านผมเอาออกไปเลยนะแต่มันไม่มีนะตอนนี้เท่าไหร่นะตอนนี้แปดแล้ว
ใช่ มันไม่มีแล้ว ใช่
<laughs> ไว้ก่อน
ขึ้นหลายอย่างเขาเรียก
เสียดายเสียดาย
แต่บางบางทีมันก็มีการปั่นราคาบ้างนะ
ไม่ได้ใครปั่นหรอกก็นี่แหละปั่นอยู่แถวๆเนี่ย
<laughs> ผมปั่นอย่างอื่นผมปั่นคันนี้ดีกว่า
อ๋อเฮ้ยคันนี้คือยังไงอ่ะถ้าลดราคาแบบในตลาดเอาทั่วไปแล้วกันคันนี้น่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เมื่อประมาณ สี่ห้า ปีก่อนเนี่ยมันประมาณสักล้านไม่เกินล้านห้าอยู่นานมาก แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีต่ำกว่าสองล้าน มีบางคันที่เขาทำสวยๆหรือเครื่องดีๆของเขาอ่ะผมเห็นตั้งอยู่ประมาณสี่ล้านเก้าก็คือห้าล้านก็มี
เออ เฮ้ย
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาตั้งแบบชอบหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย
อ๋ออาจจะตั้งเผื่อไว้ไงสมมุติคนให้ห้าล้านถึงจะยอมขาย
อ่า
ถ้าให้ต่ำกว่านั้นก็ไม่เดือดร้อนไม่ขายอุ้ย
ใช่ ผมก็ดีนะรถผมก็ราคาขึ้นตามเข้าไป
เออโอ้โห
มันเป็นก้าวกระโดดได้เยอะเหมือนกัน
คันนี้ประมาณปีไหน
ปีหลังสุดท้ายผมทำไม่ได้ว่าสุดท้ายของเขามันปีอะไรนี่ประมาณแปดส่วนใหญ่จะแปดแปดกว่า
หนึ่งพันเก้าร้อยแปด อืมเอาง่ายก็อายุพอๆกับพวกเราเนี่ยคันนี้นะประมาณสามสิบกว่าปีคุณมีมอไซค์ด้วย
มังกี้ครับ
แล้วทำไมคันนี้ถึงมามีสิทธิพิเศษอยู่ในนี้ฮะ
จริงๆเราชอบเก็บหมดเลยที่มันราคาดี <laughs> คันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นมังกี้ที่ทำคู่กับกันดั้ม
ฮะ
มันก็เลยเป็น limited ที่ผลิตแค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคันแสนสามมีคนมาขอซื้อสองแสนแล้วเนี่ย ขึ้นเหมือนกัน
คือนี่คือรถใหม่ใหม่เอี่ยมเลยนะพลาสติกยังไม่แกะ
เพิ่งออกไปไม่กี่เดือนนี่เอง
ซื้อในราคาแสนสามแต่ตอนนี้แป๊บเดียวขึ้นมาสองแสนแล้ว
เห็นเขาบอกว่าสองแสน เขาบอกอย่างนั้นนะพี่
ขึ้นเร็วกว่าทองทองช่วงนี้ลงด้วย
ใช่ขึ้นเร็วขึ้นเร็ววันนี้เพราะว่าที่ญี่ปุ่นก็ไม่มีมีแต่ที่ไทยที่ทำทำรุ่น limited ขึ้นมา
โอ้โห เอาง่ายๆว่าคันนี้คุณซื้อเก็บเลยไม่ได้ซื้อใช้
ซื้อไว้โชว์ง่าย
นี่ไงซื้อโชว์แต่ถ้าราคาถึงเมื่อไหร่ก็พร้อมปล่อย
ก็ไม่แน่เราก็อาจจะแบบชอบตัวนี้เราก็เก็บไว้อย่างนี้
เออก็ไม่แน่ นอกจากมอไซค์ผมเหลือบไปเห็นถ้ามันอยู่ในห้องเนี้ยผมว่ามันต้องมีอะไรที่ไม่ใช่ขี่จักรยานขี่ธรรมดาคันนี้คือ
อืม อันนี้มันเป็นเป็น อาร์ เอ็กซ์ Mountain เป็นจักรยานถักอืมแต่มันก็แพงอยู่
ไม่มีลายเซ็นด้วย
เออ
คันคันนี้เท่าไหร่ฮะ
ใหม่ๆมันก็มีหกแสนก็มีห้าแสนก็มี
เดี๋ยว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 หกแสนก็มีเหรอ
หกแสนส่วนใหญ่ตอนนี้มันออกใหม่มาหกแสนแต่นี่มันยุคยุคนานแล้วครับปีเก่าแล้วปีประมาณเก้า
แต่เอาง่ายๆก็ยังมีหกหลักอ่ะก็หลักแสนอ่ะ
ผมว่า ผมว่าประมาณแสนหนึ่งนะผมไม่ได้ตามราคา
โอ้รู้แล้วว่าทำไมอยู่ห้องนี้ติดกับเฟอร์รารี่เลยเอาไปห้องนู้นต่อดีกว่า
ปกติ <laughs> ไปดูของร่างผมต่อเลย
โอ้ คันนี้มันมีความพิเศษยังไง
จริงๆโดยปกติผมชอบมินิอยู่แล้วมันเป็นรถเล็กน่ารักแล้วแบบ
ครับ เออ
สาวๆมองก็โอ้นิดนึงอยากนั่ง
อ่า
<laughs> แล้วก็ซึ่งเราก็ไม่ได้คิดหรอกว่าช่วงนั้นเราซื้อมาประมาณสักถ้าผมจำไม่ผิดสี่แสนกว่าบาท
จริงเหรอ
แล้วก็ณปัจจุบันราคามันขึ้นไปเยอะเหมือนกันคือ Mark หนึ่ง Mark สองอะไรเงี้ยรู้สึกจะสองล้านได้นะพี่
ซื้อสี่แสนตอนนี้สองล้านเหรอ
ใช่ครับสองล้าน
เอาเป็นว่าถ้าสมมุติตอนนี้มีคนแบบให้คุณเลยสองล้านขายไหม
สองล้านเหรอไม่ขายมีมีมีคนมาให้อยู่
จริงป่ะ
ใช่แล้วก็
สามล้านอะ
สามล้านเหรอ เออ
คิดคิดเอาห้าล้านห้าล้านห้าล้าน
คิดคิดนิดนึง เอาขายเลยครับทำสัญญาครับ
จริงๆจะขายตั้งแต่สามแล้วนะ <laughs> พอห้าปุ๊บโอ้โหตัดสินใจง่ายเลย
มันเป็นรถ Mark
ถ้าถ้าตรง
Mark ทู ครับ
เอาคันนี้คือ Mark ทู
ใช่ Mark วันเนี่ยกับ Mark ทู เหมือนกันต่างกันมันจะมีครีบอยู่ตรงตรงนี้ เพิ่มในตรงนี้ใช่
นี่นี่เหรอเส้นนี้
ตรงนี้มันจะมีเพิ่มมา ซึ่ง Mark วันผมก็มีนะ
เอา Mark วันก็มีแต่ทำอยู่
ตอนนี้ผมทำเครื่องใหม่อยู่ครับ
เออ
เพราะว่าเอ่อเครื่องมันเล็กไปนิดนึง มันไม่มีกำลังก็เลยไปทำ
อืม คืออย่างเงี้ยเราทำเครื่องใหม่
เครื่องเดิมหมดแต่อันเนี้ยไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วแปดร้อยห้าสิบเนี่ยมันคือเครื่องเดิมของเขาใช่ไหมครับแต่ว่ามันขึ้นสะพงสะพานติดแอร์แล้วมันไปไม่ค่อยไหว
อ่า
ผมก็เลยแอบขยายข้างในให้มันเป็นแบบมีกำลังมากขึ้นแต่
แต่จริงๆหลักๆคือใช้เครื่องเดิมแปดร้อยห้าสิบซีซีเหรอ
ข้างนอกเหมือนกันเลย ใช่ครับใช่ขยายข้างในเป็นพันว่าง่ายๆไม่มีใครรู้
เล็ก เล็กกว่าบิ๊กไบค์อีก
โอ้โห
คันนี้เนี่ยแรกพบเนี่ยนะฮะ Love at First Sight ของคุณเป็นยังไงฮะ
โหผมชอบมากแล้วก็ขอคุณพ่ออยู่สักพักหนึ่งแล้วก็คนขายเขาไม่ขายสิบปีที่แล้วแถวๆน่าจะมหาลัยแล้วมั้ง
อืม ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ ยี่สิบเอ่อยี่สิบกว่ามหาลัยเด็กมหาลัยอยากได้คันนี้เหลือเกิน
อะไรเงี้ยใช่ครับมหาลัย อยากได้เจออยู่กับรุ่นพี่ชื่อพิพัฒน์ซึ่งเขามีสองคันเขามีสีเขียวกับสีแดงเหมือนกันทุกอย่าง
อ่า รุ่นนี้เลยเหรอเป๊ะเลยเหรออ่า
ใช่ แล้วผมก็เลยขอคันหนึ่งแลกกับรถผมที่ผมชอบเหมือนกันเขาก็แลกกัน
เอาแลกรถกัน
ใช่ตอนนั้นแลกรถคุณพ่อไปแล้วไม่ใช่รถผม
เอ้ยโอ้โหเออดีเว้ย
<laughs> ผมก็เลยขอเข้ามาซึ่งเป็นลักษณะแบบนี้แล้วไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ โอ้แต่ใครจะคิดว่าจากราคามูลค่าตอนนั้นมาเป็นตอนนี้มันขึ้นมาอีกแบบ
ใช่ผมก็ไม่คิดผมก็ตอนแรกที่มันมาถึงร้านเนี่ยผมก็โอ้โหมันก็ไปเยอะแล้วนะมันก็มาสองล้านไปอีกผมเลย
โอ้ ตอนนี้ไปอีก เออขอลองเข้าไปนั่งหน่อยสิ
ได้ครับจริงๆมันนั่งได้หกเจ็ดคนเลยนะเนี่ย
เวอร์
จริงแล้วมันไม่ค่อยยุบด้วยเพราะมันไม่มีโช้คไม่มีสปริง
อ่าไม่มีสปริงมันก็เลยไม่ยวบ
ไม่ยวบ
อ่าสมมติเนี่ยเราชายฉกรรจ์เนี่ยอยู่ห้าคนยัดลงเฮ้ยเอาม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 าเข้ามาเข้ามาเอาไว้ท้าพิสูจน์อ่าผมเป็นคนขับให้มาพวกคุณเข้ามาเลยรายการเราเอาจริงนะฮะ
สบายครับ <laughs>
นี่นะครับ
เข้าไปเลยครับ
เฮ้ยโอ้โหสะอาดมากอ่ะก็รถคันสองสามล้านนะคุณ <laughs> เข้ามาเลยเข้ามาเลย เดินตามมาเลยเดินตามมาเลย เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆนั่งหน้าสองแล้วมีอีกคนนอนตรงนี้เคยมีเพื่อนแต่ว่าไม่ใช่คันผมนะเออ
เออ เฮ้ยแล้วหลังคามันก็สูงอยู่นะ
แล้วบอกไม่ต้องปรับทุกทุกไซส์ขับได้หมดอืม
มันไปได้จริงๆว่ะ
ไปได้
และคันนี้เอาจริงๆก็คือยังขับได้ปกติ
ปกติเลยครับแอร์เย็นมากเพราะผมทำแอร์ใหม่หมดเลยทั้งระบบ
อ๋อ
มันถึงอายุแล้วผมก็เลยเปลี่ยนระบบใหม่หมดเลยแปดหมื่น
แต่พวกเกวัตอะไรพวกนี้ทำใหม่เนาะมินี่สมัยก่อนก็เป็นตัวนี้เหรอ
มีอันเดียวอันเดียวอันเดียวแต่ผมไปซื้ออันเนี้ยอันนี้คือเพิ่มมาเป็นของสมิธที่อังกฤษ
อ่านี่ไงนึกว่ารถป้ายแดงแต่จริงๆรถนี่
อืม น่าจะแก่แก่กว่าเราแล้วเนี่ย
เจ็ดสิบปีอะโอ้ยอย่าแก่กว่าเราเลยแก่แก่แก่กว่าพ่อเราหรือเปล่ายังไม่รู้ไปไปไปลุยคันต่อไปกันดีกว่าเฮ้ยแต่คันนี้รู้แล้วว่าทำไมมันถึงเจ๋งรถคุณมีเก่ากว่านี้อีกไหม
<laughs> อ่ะ เก่ากว่านี้เหรอ
เออเดี๋ยวต้องไปดูจำไม่ได้รถเยอะจัดรถเยอะจัดจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปเดินดูเอาเองดีกว่า
ไม่มีนะพี่ ไม่เคยนะ
เดินออกมาก็เจอคันนี้อีก
อ๋อช่วงนี้ฮิตฮิตกันเยอะอยู่
ฮิตมากตัวนี้คือฮิตมากนี่คือรุ่น อี สามสิบ
ใช่ บี เอ็ม สี่ สามสิบ
แต่เอาจริงๆคันนี้ผมบอกเลยว่าเฮ้ยสภาพสวยมากอ่ะมันเป็นอี
อืม
สามสิบ แล้วก็เป็นชุดแต่ง Alpina เหรอ
อ่าจริงๆอย่างนี้มันก็มีอีกแบบหนึ่งนะเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูมันมี pattern ในการดูหลายแบบอันแรกก่อนแล้วกันมันจะเป็นรถแบบรถสี่ประตูราคาจะไม่ค่อยเยอะอย่าง อี สามสิบ ยกตัวอย่างก็ได้
อืมอ่ะอีสามสิบ
มันก็จะแบบ
ถ้าเป็นสี่ประตูราคาก็โอเคช่วงนี้อาจจะแบบก็มีคนเล่นอยู่แต่ราคามันก็ไม่ได้อะไรมาก
แสน แปดหมื่นแสนแสนกว่าพอเป็นสองประตู
อ่า สองประตูคือรถสับ
มันก็ประมาณสักสี่แสนพอเป็นแวนก็ขึ้นมาอีกหน่อย
อืม
เออต้องเป็นตัวถังแปลกๆที่ไม่ใช่ตัวถังปกติ
อ๋อให้มันดูแบบมีน้อยๆเออ
อ่า มีน้อยๆแล้วยิ่งเปิดประทุนยิ่งน้อยกว่า
คันนี้ก็คือ
อันนี้เปิดประทุน
เปิดประทุน
มันก็จะล้านกว่า
แล้วก็ชุดแต่งรอบล้านกว่านะ
มันก็เป็นล้านกว่า
เฮ้ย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 สวยอะแต่สวยมากคันนี้สวยมาก
มัน มันก็จะมีวิธีในการเลือกรถเก็บอย่างเช่นก็อย่างที่ผมบอกต้องหารถก่อนอย่างแรกมันสองประตูก่อนเออหรือแวนหรืออะไรเงี้ย
อืม อ่า คันนี้ถือว่ารถบ้านไหม
จริงๆเนี่ยอย่างที่บอกพี่มันก็จะเป็นยุคเก้าสิบแล้วก็เป็นสองประตูราคาก็ดีแล้วแต่ตอนนี้มันขยับขึ้นไปแล้วเขาเรียกหนึ่งสองสี่รหัสเขา
เออ นี่คือหนึ่งสองสี่
ใช่ก็ปีเก้ากว่า
body มันสวยอยู่เลยนะสวยมากเลยนะ
วันนี้ยังสวยอยู่แต่ว่าถ้าพูดถึงใช่ครับคูเป้
นี่คือคูเป้เนาะ โอ้
คูเป้กับแวนราคาดีอันเนี้ยก็เหมือนจริงๆมันเป็นใกล้ๆกับคู่แข่ง อี สามสิบ สี่ประตูมันก็แสนสองแสนพอสองประตูมันเริ่มหกเจ็ดแสนละแวนก็ประมาณนี้
ฮะ อ่า
พอเป็นประเบิดทุนรู้ป่ะเท่าไหร่พี่อันนั้นมันล้านกว่าอันนี้กลายเป็นสองล้านละ
สองล้าน
เพราะมันหายากกว่า
เอออู้แต่คันนี้ก็มีแบบเขาเรียกอะไร moonroof
มีซันรูฟเอามี moonroof ถูกต้อง
moonroof เนาะมี moonroof คันนี้เท่าไหร่
อ่า คันนี้ประมาณหกเจ็ดแสน
โอเคแสนเอออย่างนี้น่าเล่นนะอ่ะเนี่ยลองดูดิขับไปนี่คือแบบภูมิฐานแบบเถ้าแก่สมัยก่อนนี่คือสมัยก่อนอ่ะเถ้าแก่เลยแต่ราคาหกเจ็ดแสน
สมัยเถ้าแก่สมัยก่อน อืม นายพล ทหารตำรวจอะไรเขาจะใช้รุ่นนี้เยอะ
เออมันมีสิทธิ์ขึ้นอีกไหมพวกนี้
อืม ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะมันขึ้นมาระดับหนึ่ง
อ่านี่ก็ถือว่าขึ้นมาละ
แต่ถามว่าตกไหม
ไม่ตกแล้วอ่าเนี่ยข้อดีคือรถเนี่ยซื้อมาปกติราคายังไงคุณทำใจเลยเหมือนที่ผมบอกอะแต่รถพวกนี้ซื้อมาแล้วมันไม่ตกแล้วมีแต่ลุ้นว่าบางทีบางรุ่นอาจจะขึ้นกลับมาด้วยนี่เนาะดีจริง
ไม่ตกแล้ว มัน คือใครมีเงินส่วนหนึ่งก็เก็บไว้เป็นเฟอร์นิเจอร์เวลาไปเที่ยวไหนหรือว่าจะจอดไว้อยู่ในบ้านเราก็เห็นเราก็
อืม
happy แล้วอ่ะ
เออ
อนาคตก็ขายได้
อ้าวมาดูรถเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคันนี้คันนี้ S ป่ะหรือ E E
E ยังยัง E แต่สมัยก่อน
อืม
ก่อนรุ่นนี้หนึ่งสองสี่เขาเรียกหนึ่งสองสามเขาจะมีไฟตั้งแล้วก็ไฟนอนถึงเจ็ด
อืม ผมจะบอกให้ว่ารุ่นนี้เนี่ยมีความทรงจำกับผมสมัยตอนผมอ่าวัยรุ่นอายุประมาณสิบแปดไปกับเพื่อนสองคนขับรถไปเพื่อนก็เอารถที่บ้านมาขับเกิดอุบัติเหตุ
อ่า
อีกคันหนึ่งขออนุญาตไม่บอกยี่ห้อแล้วกันนะแต่เป็นรถญี่ปุ่นดุ้งหายไปเลยเนี่ยท้ายหายไปเงี้ย
อ่า อ๋อ
คันนี้ไม่เป็นไรเลยผมจำได้แม่นเลยคือช็อกมากว่าอะไรวะมันไม่เป็นอะไรเลยมันเป็นเป็น
เบี้ยวนิดหน่อย อันนี้เหล็กทั้งคัน
ใช่ป่ะมันคือเหล็กทั้งคันใช่ไหม
ใช่
เออผมจำได้แม่นเลยอ่ะโอ้แข็งโป๊กอ่ะเนี่ยเหล็กเหล็ก
แข็งโคตร นั่งได้นั่งบนกันชนได้เลยอ่ะ
ดูดิ ราคา
ราคาอันนี้ก็เหมือนกันถ้าสี่ประตูอย่างเงี้ย
เออ
แสนสองแสนแต่พอเริ่มเป็นแวนแล้วก็สามสี่แสน
คันนี้เหลือแสนสองแสนเหรอตอนเนี้ย
ใช่มันก็ยังเก็บได้นะผมว่ามันยังมีเยอะอยู่ไงแต่คันนี้คันนี้เป็นรถมือเดียวที่คุณพ่อชอบมากเพราะว่าสีเดิมภายในเดิมคือไม่เคยทำอะไรเลยคันนี้สีเดิมจริงๆสีเดิมใช่ภายในเดิมห้องเครื่องเดิม
โอ้ เฮ้ย สีเดิมเลยเหรอ คันนี้มันอายุพอๆกับเรานะสามสิบกว่าจะสี่สิบแล้วมั้งเนี่ย
อืม ซื้อกับเจ้าของมือเดียวซึ่งคันนี้เป็นรถสถานทูตเยอรมันใช้อยู่ในเยอรมันรับผู้ใหญ่คนไทยในเยอรมันแล้วก็กลับมาแล้วพ่อก็ไปขอซื้อมา
โอ
มีประวัติ้
เฮ้ยมีประวัติเนี่ย
อ่ายังติดสติ๊กเกอร์เบอร์ลินอยู่สภาพดีมากเลยคันนี้
ผมพูดปุ๊บอยากซื้อเก็บเลยนะอยากซื้อเก็บไปให้คุณพ่อเหมือนกันคุณพ่อเป็นเยอรมันไงและนี่รถแบบสถานทูตเยอรมันมันดูแบบมีเรื่องราว
อืม ใช่ อ่าอ่า แต่คันนี้เขาไม่ได้ขายนะ <laughs> เขาคันนี้เขาเขาเก็บ
ไม่ขายนี่ไง รอให้อยากและจากไป
มันก็มีผมมีอยู่สองสามคันที่เดิมๆมีอยู่มีอยู่
เออเนี่ยพอบอกเล่าประวัติมาปุ๊บนะอยากแบบอยากเก็บเหมือนกัน
สมมุติว่าเรามีตังค์แสนกว่าบาทคือมันมี
เออ
range ของมัน
อืม
เรามีงบแสนหนึ่งก็มีงบห้าแสนก็มีงบล้านหนึ่งเราก็เล่นตามสไตล์ของเราแล้วก็จะมีกลุ่มเพื่อนเรา
เออ เออ เอ
แล้วเราก็ได้สังคมของเพื่อนใหม่แล้วราคานี้วันไหนวันหนึ่งสมมุติเราเดือดร้อนเราอะไรเราก็ขายราคาเดิมไป
อ อ่า เพราะราคามันไม่ตกอยู่แล้วเนี่ยคือหลักการซื้อรถที่แบบราคายังไงก็ไม่ตกนี่ก็สวยเนี่ย ต้นทำไมคันนี้สีสวยเงี้ย
จริงๆคันนี้ได้เก็บมาทีหนึ่งแล้วแหละ
นี่คือสีสีเดิมของเขาก็เป็นสีนี้
สีเดิมแต่ว่าผมทำใหม่
อ่าก็ทำสีใหม่คันนี้นี่ต้องถือว่าแบบคลาสสิกมากๆนะจากัวนะ
เออ คันนี้จริงๆเป็นจากัว Mark One เป็น Mark หนึ่ง
Mark One ราคาก็ต้องแพงดิ
ซี เจ็ดราคาเมื่อก่อนนะผมซื้อมาก็ไม่นั่นนะไม่ถึงล้านเดี๋ยวนี้มันล้านหน่อยๆใช่
นี่ล้านกว่าละดีดกลับไปอีกแล้ว
วันนั้นผมขับรถไปเอกมัย
เอาคันนี้ไปเอกมัยเหรอ
เออมีออดี้คันหนึ่งเป็นแวน
เออ
เร่งมาข้างๆผมว่ามีอะไรวะเปิดกระจกมายกนิ้วนิ้วโป้งนะไม่ใช่นิ้วกลาง
<laughs>
ส่วนคันนู้นผมขับรถไปสุขุมวิทยี่สิบสี่กินข้าวเพื่อนเสร็จขาออกมีรถโตโยต้าคันหนึ่งมาเทียบเปิดกระจกมีอะไรวะ
เออ เออ ใคร
เป็นแขก
เออ
ยกนิ้วให้เหมือนกัน
เออเนี่ยมันคือเสน่ห์ของการที่แบบขับรถแบบเนี้ยที่แบบเฮ้ยคุณต้องเจ๋งอ่ะคุณถึงมีรถแบบนี้นึกออกป่ะคุณไม่ได้แบบมีแต่ตังค์อย่างเดียวอ่ะเพราะมันรถมันไม่ได้แบบเฮ้ยมีเงินล้านหนึ่งคุณเดินไปซื้อโชว์รูมถอยรถออกมาไม่ใช่
นั่นเลย นะ ไม่มีใช่ก็ต้องหาหาแล้วบางทีไปเจอคนที่เขาไม่อยากขายเราก็ต้องอ้อนวอน
เออ เอออ่ะขออีกคันหนึ่งแล้วกันคันนี้มันเตะตามาก
<laughs> คันนี้ทำข้างในสวยเดี๋ยวเปิดข้างในดูก็ได้เนี่ย
อ่ะไปดูข้างในดีกว่าสวยจริง
ลายไม้ผ้าอะไรเงี้ยครับ
นี่นะฮะกระจกยังเป็นมือหมุนอย่างนี้อยู่เลยนี่ อ้าวนี่นะเครื่องยังติดนี่คือ S-Class ถูกไหม
แอร์เย็น ใช่เอสสมัยนู้นครับ
ขอโทษนะฮะแอร์เย็นกว่ารถสมัยปัจจุบันอีก
แต่มันเย็นเฉพาะตรงนี้นะไม่มีที่อื่นเพราะมันติดตั้งเพิ่มเมื่อก่อนไม่มีแอร์เขาเขาใช้พวกนี้เปิดรับลมหูช้างแล้วก็ให้ลมเข้ามาเย็นๆสบายสมัยก่อนไม่ไม่ร้อนเท่าไหร่
เออ อ๋อ อ่า อ๋อ อันนี้คือเป็นเหมือนกล่องแอร์ที่เราติดเพิ่มเข้ามาตรงนี้เลย
ใช่
สิ่งที่ผมชอบคืออะไรรู้ไหมคืองานต่างๆที่เขาเก็บมาเขาทำให้เนียบหมดเลยอ่ะคือที่นี่คืองานละเอียดจริงๆนะแล้วก็เอาเอาจริงๆก็คือสมมุติว่าถือเงินมาซื้อเอาออกไปก็คือใช้ได้เลย
จริงๆก็ใช้ได้เลยทุกคันนะ
คือเอาง่ายว่าที่เนี่ยคุณถือเงินมาไม่ว่าจะเป็นคันไหนเริ่มตั้งแต่แสนกว่าบาทสองแสนยันล้านสองล้านไปหกเจ็ดแปดล้านอ่ะมีเงินปุ๊บก็คือเอาขับต่อได้เลยเอากลับไปจอดที่บ้านคุณหรือเอาออกไปขับเล่น
ใช่ บางคันการันตีซื้อคืนด้วย
เฮ้ยบางคันคือการันตีซื้อคืนด้วย
แต่ไม่ใช่ไปชนเละมานะ
<laughs> อ้าวไหนๆนะฮะนั่งรถมามันได้
นั่งละ
feel อ่ะออกไปลองขับกันได้ไหมผมเลือกคันไหนเอาไปขับกันเลยนะอ่ะไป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 ดูกันดีกว่า
ได้
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Yo, squad shady, my bros raw. No breaks, we go, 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 go. Throw shade, that's a no, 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 no. Go high, go low, low, low. Like spinning in a six four four. Cash money like five oh four. Ball like A D two four. No sleep, need more, more, more. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the
ฟ้าบโอ้โห นี่ ครับ นี่ วันนี้นะฮะต้องบอกว่าได้อีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ถือว่าเจ๋งมากนะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe แล้วก็ตั้งสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าได้เปิดโลกนะครับของรถอีกหนึ่งมุมมองที่หลายครั้งเราก็ไม่เคยเห็นนะว่าเออรถอะไรมันอยู่ดีๆ มันจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเนาะนอกจากนี้นะฮะถ้าคุณชื่นชอบรถประเภทไหนนะครับคุณก็ยังสามารถ make friend หรือว่าเดี๋ยวนี้เอาจริงๆนะคุณมีรถแบบไหนเนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มเยอะแยะนะเข้าไปในกลุ่ม Facebook เข้าไปพูดคุยกันเข้าไปมีเพื่อนใหม่ๆได้ก็ได้สังคมใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมกับ Dan Neramit นะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าผมจะพาไปไหนอย่างไร คุณต้องติดตามดีๆนะไปแล้วครับสวัสดีครับผมเอาจริงนี่รถสถานทูตเยอรมันมันต้องอยู่กับคนเยอรมันแสนกว่าบาทนะ
ทำไมชอบคันนี้ชอบรถมือเดียว
มันเป็นรถสถานทูตเอาจริงๆอย่างอย่างเดียวเลยที่ชอบ
สารรูปนี้เดี๋ยวหาให้
ฮะ แต่มันไม่สถานทูตแล้วมันไม่มือเดียวสถานทูตเยอรมันด้วยนะ
รถมือเดียวไม่ดีนะต้องขับสองมือ
อ๋อปลอดภัย <laughs> แหมนี่ก็มุกเยอะเหลือเกินมุกเยอะไงถึงว่าสาวสาวสาวๆตึมกันนี่สาวๆเล่น
เอ็ม เอ็ม เอ็มขายเปล่า
<laughs>